สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปิ่นมุกนิยมบุญค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงนารมนอินทวงศ์ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงแทนขวัญนิยมบุญค่ะ
พวกเรามานำเสนอโครงงานเรื่องวัดนางหยาด รายวิชาสังคมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม
วัดนางหยาด ทราบว่าวัดนางหยาดเป็นวัดเก่าแก่ เนื่องจากเป็นที่ราบลุ่มมีแม่น้ำไหลผ่าน และบริเวณวัดนางหยาดจากการสอบถามผู้คนในพื้นที่ ทราบว่าสมัยก่อนวัดเป็นบริเวณพื้นที่ที่สูงที่สุดในบริเวณพื้นที่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาในละแวกนั้น สันนิษฐานว่าคงจะสร้างขึ้นสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีหรือก่อนนั้น ปัจจุบันคงเหลือร่องรอยทางประวัติศาสตร์ มีพระพุทธรูปศิลาชัย ศิลปะอู่ทอง ปางมารวิชัย ทำด้วยหินแกะสลัก ขนาดหน้าตักกว้างประมาณ ห้าสิบหก นิ้ว สูง เจ็ดสิบสอง นิ้ว สันนิษฐานว่าคงจะเป็นพระประธานของพระอุโบสถของวัด
มีศาลาเสาไม้เนื้อแข็งมุงหลังคาด้วยสังกะสีคลุมไว้ป้องกันแดดฝน บริเวณพื้นพระอุโบสถประกอบด้วยอิฐดินเผาโบราณ ขนาดกว้างประมาณ ห้า นิ้วครึ่ง ยาว สิบเอ็ด นิ้ว หนา สาม นิ้ว และพบอิฐดินเผาโบราณขนาดใหญ่ มีรูเล็กๆหลายรูทะลุจากด้านบนแผ่นอิฐถึงด้านล่าง กว้างประมาณ แปด นิ้ว ยาว สิบสี่ นิ้ว หนา ห้า นิ้วครึ่ง ในบริเวณเขตพื้นที่ของวัดนางหยาด
จากข้อมูลที่ค้นพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เมื่อครั้งเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหลังจากเข้าตีกรุงศรีอยุธยาคืนจากพม่าได้แล้ว
บนพื้นนะคะก็จะพบอิฐดินเผาโบราณขนาดใหญ่ค่ะ และพบรูเล็กๆทะลุจากด้านบนถึงด้านล่างแผ่นอิฐค่ะ
ได้ทัพเรือผ่านมาถึงวัดนางหยาด จึงได้นำไพร่พลแวะพักหุงหาอาหาร เมื่อรับประทานอาหารจนอิ่มหนำสำราญแล้ว ก็ลงเรือต่อไปถึงธนบุรี รุ่งสางพอดี ต่อมาพระครูวิมลกิจจานุกูล เจ้าอาวาสวัดป่างิ้ว ได้ปฏิสังขรณ์สร้างวิหารทรงไทย และเป็นที่นับถือศรัทธาของคนในท้องถิ่นและบุคคลทั่วไปได้มาสักการะบูชา ดังที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน